สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ แมงลัก ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของประเทศไทยค่ะ พืชสมุนไพรเป็นผลผลิตจากธรรมชาติที่มนุษย์รู้จักนำมาใช้เป็นประโยชน์ เพื่อการรักษาโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่สมัยโบราณ สามารถรักษาโรคบางชนิดได้โดยไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันที่บางชนิดอาจมีราคาแพงและต้องเสียค่าใช้จ่ายมากค่ะ ซึ่งแตกต่างจากสมุนไพรที่สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น และยังสามารถใช้เป็นยาบำรุงรักษาให้ร่างกายแข็งแรง อีกทั้งยังใช้ปรุงแต่งกลิ่น สี รสของอาหารค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์มรดกไทย ให้ประชาชนในแต่ละท้องถิ่น รู้จักช่วยตนเองในการนำพืชสมุนไพรในท้องถิ่นของตนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ชื่อไทย แมงลัก ชื่อสามัญ Hairy Basil American Basil Lemon Basil Thai Lemon Basil อยู่ในวงศ์ลามีเซียอี ชื่อวิทยาศาสตร์ Ocimum basilicum ชื่อพ้องวิทยาศาสตร์ Ocimum africanum Ocimum citriodorum แมงลักมีชื่ออื่น ๆ หรือชื่อท้องถิ่น เช่น ก้อมก้อขาว ของภาคเหนือ อีตู่ ภาคอีสาน มังลัก ภาคกลาง และผักอีตู่ ลาว
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้น ลำต้นเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ลำต้นสูงประมาณ สองถึงสาม ฟุต โคนลำต้นแข็ง ลำต้นแตกกิ่งก้านสาขามาก ใบ ใบแทงออกเป็นใบเดี่ยว และออกเป็นคู่ตรงข้ามกัน กิ่งและใบมีสีเขียวสด ก้านใบยาวประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ใบมีรูปวงรีหรือรูปหอก ปลายใบค่อนข้างแหลม ขอบใบเรียบและมีขนอ่อน ภายในใบมีต่อมที่ประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหยจำนวนมาก ดอก ดอกแมงลัก เป็นช่อและเป็นกระจุกกัน กระจุกละประมาณ สาม ดอก และออกบริเวณข้อ ข้อละประมาณ สอง กระจุก โดยดอกประกอบด้วยใบประดับรูปวงรี ยาวประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ภายในดอกประกอบด้วยเกสรตัวผู้ สี่ อัน ที่มี สอง อันสั้นและ สอง อันยาว ส่วนด้านล่างเป็นเกสรตัวเมียและมีรังไข่สี่พู ผล ผลมีขนาดเล็ก สีน้ำตาลเข้ม ภายในผลมีเมล็ดอยู่ สี่ เมล็ด เมล็ด เมล็ดแมงลักขณะอ่อนจะมีสีขาวแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีเขียว น้ำตาล เทา สุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อเมล็ดแก่ จะมีรูปร่างค่อนข้างเป็นสามเหลี่ยม แบน และป้อมสั้น ปลายทั้งสองด้านมน และเมื่อนำเมล็ดมาแช่น้ำ จะทำให้เมล็ดพองตัวได้ถึง ห้า มิลลิเมตร ราก มีระบบรากแก้ว แทงลึกลงในดิน มีรากแขนงรากฝอยเล็กๆ ออกรอบๆลำต้น มีสีน้ำตาล มีกลิ่นเฉพาะตัว
ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา เมล็ด ออกฤทธิ์เป็นยาระบาย โดยเพิ่มปริมาตรของกากอาหาร และกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ เมือกในเมล็ดยังสามารถช่วยเพิ่มความหนืดของอาหารได้อีกด้วย ใบ ใช้ขับลมในลำไส้ ขับเหงื่อ แก้วิงเวียน แก้ท้องอืด ลดแผลในกระเพาะอาหาร และมีธาตุเหล็กสูง ช่วยในการบำรุงเลือด ช่วยเปลี่ยนถ่ายออกซิเจน และช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง การเพาะปลูก แมงลักเป็นพืชที่ขึ้นได้ในดินแทบทุกประเภทที่มีการระบายน้ำได้ดี ในไทยปลูกกันมากในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะชำในช่วงปลายฤดูฝน เมื่อต้นกล้าอายุได้ประมาณ สาม สัปดาห์ จึงย้ายลงปลูกในแปลงที่ไถดินเตรียมไว้ การเก็บเกี่ยว แมงลักจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อมีอายุประมาณ สาม เดือนครึ่ง ระยะที่เก็บเกี่ยวสังเกตได้จากช่อดอกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ทำโดยตัดทั้งต้นตรงโคน แล้วนำมาวางตากแดดโดยวางนอนหรือคว่ำต้นลง จากนั้นมัดหลายๆต้นรวมกันเป็นฟ่อนทิ้งไว้ให้แห้ง การกระเทาะเมล็ดทำโดยการฟาดให้เมล็ดหลุดร่วงจากดอก องค์ประกอบทางเคมี ใบ พบสารน้ำมันหอมระเหย เช่น ไลโมนีน ไลนาโลออล และยูจีนอล เป็นต้น เมือกจากเมล็ด พบสารดีกลูโคส ยูโรนิกแอซิด และมิวซิเลจ เป็นต้น ส่วนต่างๆ เช่น ไอโซไทมิวซิน อะพิจีนิน หรือโรสแมรินิกแอซิด เป็นต้น
การศึกษาทางเภสัชวิทยา เมล็ดแมงลักมีฤทธิ์เป็นยาระบาย เนื่องจากเปลือกด้านนอกสามารถพองตัวได้ถึง สี่สิบห้า เท่า ช่วยในการเพิ่มกากและช่วยหล่อลื่น ทำให้ขับถ่ายสะดวกขึ้น มีฤทธิ์ลดการอักเสบ เนื่องจากมีการทดลองทาน้ำมันจากเมล็ดให้กับหนูขาวที่โตเต็มที่ ที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบด้วยอะราชิโดนิกเอซิด พบว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย มีการทดลองเฮกเซนจากใบแห้ง ความเข้มข้น ห้าสิบ มิลลิกรัม พบว่าสารสกัดดังกล่าวมีฤทธิ์ต้านสเตปโตคอคคัส ไพโรจิเนส ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคทางผิวหนัง ฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน ในงานวิจัยจากอินเดีย พบว่าสารโพลีฟีนอลหลายชนิดในใบแมงลัก เช่น กรดคูมาริก มีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ ฤทธิ์ต้านการเกิดแผล มีการทดลองฉีดสารสกัดน้ำมันจากเมล็ด เข้าทางช่องท้องหนูตะเภาที่โตเต็มที่ ที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดแผลด้วยฮิสตามีน พบว่าส่วนของพืชดังกล่าวมีฤทธิ์ต้านการเกิดแผลได้ การศึกษาทางคลินิก ทดลองใช้เมล็ดแมงลัก ปริมาณ สอง ช้อนชา ผสมน้ำ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ให้ผลเป็นยาระบายในคนปกติ เช่นเดียวกับซิลเลียม สอง ช้อนชา คือ เพิ่มจำนวนครั้งในการถ่าย เพิ่มปริมาณอุจจาระ ทำให้อุจจาระอ่อนตัวกว่าปกติ จึงสามารถใช้เป็นยาระบายได้ดี
การทดสอบความเป็นพิษ โดยการศึกษาพิษแบบเฉียบพลัน พิษกึ่งเรื้อรัง และพิษเรื้อรังของเมล็ดแมงลัก โดยการป้อนเมล็ดแมงลักที่ละลายน้ำให้พองตัวให้กับหนูแรท พบว่าไม่เกิดความเป็นพิษใดๆ การทดสอบพิษต่อเซลล์ โดยนำสารสกัดเมทานอลจากใบสดทดสอบกับแมคโครฟาจเซลล์ ด้วยความเข้มข้น สองร้อย ไมโครกรัม per มิลลิลิตร พบว่าสารสกัดดังกล่าวไม่มีผลต่อเซลล์ การทดสอบฤทธิ์ก่อการกลายพันธุ์ การใช้น้ำต้มจากใบสดทดสอบกับบาซิลลัส ซับติลิส โดยใช้ความเข้มข้นต่างๆ พบว่าสารสกัดดังกล่าวไม่มีฤทธิ์ก่อการกลายพันธุ์ การทดสอบพิษต่อตัวอ่อน เมื่อฉีดสารสกัดเอทานอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากใบแห้งเข้าทางกระเพาะอาหารของหนูขาว พบว่าสารสกัดดังกล่าวไม่มีฤทธิ์ทำให้หนูขาวแท้ง และเมื่อฉีดสารสกัดนี้เข้าทางกระเพาะอาหารหนูขาวเพศเมีย พบว่าสารสกัดนี้ไม่มีฤทธิ์ต้านการฝังตัวของตัวอ่อน
รูปแบบผลิตภัณฑ์ ข้อบ่งใช้ ขนาดและวิธีใช้ หนึ่ง ใช้ขับลมในลำไส้ อาหารไม่ย่อย อาการอึดอัด แน่นไม่สบายท้อง ช่วยขับเหงื่อ โดยให้นำต้นและใบแมงลัก ต้มน้ำดื่ม สอง บรรเทาอาการหวัด อาการคัดจมูก น้ำมูกไหล โดยใช้ใบแมงลักหนึ่งกำมือ ล้างสะอาด โขลกคั้นน้ำดื่มหนึ่งถ้วยตะไล สาม กรณีของหลอดลมอักเสบ ให้คั้นน้ำดื่มหนึ่งถ้วยตะไล สามเวลา เช้า กลางวัน เย็น สี่ แก้ท้องร่วง ท้องเสีย โดยนำใบแมงลักสองกำมือล้างสะอาด โขลกบีบคั้นน้ำดื่ม ห้า เมือกสกัดใช้ผสมกับอาหาร เพื่อเพิ่มความหนืดและการพองตัวของอาหาร
หก ใช้เป็นยาระบาย โดยใช้เมล็ดแก่ของแมงลักหนึ่งช้อนชา แช่น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ปล่อยให้พองตัวเต็มที่ โดยสามารถใช้กับหญิงตั้งครรภ์และแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมได้ เจ็ด ใช้ลดความอ้วน โดยใช้ผลแมงลัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แช่น้ำหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้ให้พองตัวเต็มที่ แล้วรับประทานก่อนมื้ออาหารครึ่งชั่วโมง แล้วดื่มน้ำตาม แปด ใช้รักษาโรคกลากเกลื้อน ด้วยการใช้ใบสดประมาณ สิบ ใบ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาตำผสมน้ำเล็กน้อย เพื่อทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนวันละหนึ่งครั้ง ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เก้า ใบแมงลักสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางและน้ำหอมได้ สิบ บรรเทาอาการผื่นคัน พิษจากพืช พิษจากสัตว์กัดต่อย หรืออาการคันจากเชื้อรา โดยใช้ใบแมงลักสดโขลกพอกบริเวณที่มีอาการ สิบเอ็ด ใช้โรยหน้าไอศกรีมหรือขนมหวานได้
ข้อห้ามใช้และข้อควรระวัง ไม่ควรรับประทานเมล็ดแมงลักในปริมาณมากๆ เพราะอาจจะเกิดอาการอึดอัด แน่นท้องและรู้สึกไม่สบายตัวได้ ไม่ควรรับประทานเมล็ดแมงลักพร้อมกับยา เพราะอาจทำให้ร่างกายดูดซึมยาได้ไม่ดี ไม่ควรทานเมล็ดแมงลักแทนมื้ออาหารในการลดน้ำหนัก อาจทำให้ขาดสารอาหารได้ หากใช้เมล็ดแมงลักที่ยังพองตัวไม่เต็มที่ จะทำให้มีการดูดน้ำจากลำไส้ เกิดอาการขาดน้ำและอาจเกิดอาการลำไส้อุดตันได้ ทำให้ท้องผูกมากขึ้น ควรระมัดระวังในการเลือกซื้อเมล็ดแมงลัก ต้องสะอาดได้มาตรฐาน น่าเชื่อถือ อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดมิดชิด โดยอาจมีเชื้อราหรือสารอะฟลาท็อกซินได้
การเกิดอันตรกิริยากับยา โดยจะแบ่งเป็นสองประเภท คือ การเกิดอันตรกิริยาทางด้านพลศาสตร์ เช่น ยาลดระดับน้ำตาลในเลือดหรืออินซูลิน เมื่อใช้ร่วมกับแมงลัก จะเสริมการออกฤทธิ์ของยาแผนปัจจุบัน ทำให้เกิดผลดีต่อสภาวะของโรค แต่อาจก่อให้เกิดอันตรายจากการที่มียาในกระแสเลือดสูงเกินไป และ สอง อันตรกิริยาทางด้านเภสัชจลนศาสตร์ เช่น ยาบางชนิด ได้แก่ ลิเธียม ดิจอกซิน เมื่อใช้ร่วมกับแมงลัก จะทำให้ระดับยาในเลือดลดลง หรือทำให้ยาออกฤทธิ์ช้าลงนั่นเอง
การควบคุมคุณภาพ โดยมีการนำเทคโนโลยีกรรมวิธีการผลิตเมล็ดแมงลัก แบบนวดฝัดแห้ง ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆ สามขั้นตอน คือ หนึ่ง การบดด้วยเครื่องแฮมเมอร์ที่เหวี่ยงแนวตั้ง พร้อมตะแกรงขนาด แปด มิลลิเมตร สอง การร่อนผ่านเครื่องร่อนที่มีตะแกรงขนาด หก และ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร สาม การทำความสะอาดด้วยไซโคลน โดยประยุกต์ใช้ไซโคลนของเครื่องสีข้าวกล้อง และบรรจุใส่ถุงกระสอบที่มีการระบายอากาศได้ดี กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ